คืนนี้เป็นอีกคืนหนึ่งที่เรามีภารกิจที่เราปฏิบัติสำหรับภารกิจในคืนนี้เป็นการลาดตระเวนหาข่าวเบื้องต้นมีปัญหาสงสัยแจ้งผมทันที
คืนวันศุกร์และเสาร์ซึ่งเป็นเวลาพักผ่อนของใครหลายคน แต่ตำรวจพลร่มที่ปฏิบัติหน้าที่ในตำบลตลิ่งชันอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลา ต้องออกจากฐานปฏิบัติการขี่รถจักรยานยนต์ฝ่าความมืดไปตามเส้นทางภูเขาสูงชัน เพื่อลาดตระเวนหาข่าว และเยี่ยมเยียนชาวบ้านทั้งไทยพุทธและมุสลิม
เบื้องต้นก็คือเป็นการกดดันฝ่ายตรงข้ามนะครับไม่ให้มีอิสระเสรีภาพในการ คิดในการที่จะกระทำต่อพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับหรือกระทำต่อเจ้าหน้าที่ของรัฐ
การมาเยือนของตำรวจพลร่มในยามวิกาลได้สร้างความอุ่นใจให้กับชาวบ้าน และยังสร้างความยำเกรงให้กับกลุ่มก่อความไม่สงบที่ใช้พื้นที่ดังกล่าวในการซ่องสุมกำลังและหลบซ่อนตัว
หลักคือด้านการยุทธด้านการยุทธคือการลาดตระเวนหาข่าวแล้วก็ลาดตระเวนซุ่มโจมตีนะครับแล้วลาดตระเวนกดดัน ฝ่ายตรงข้ามที่เข้ามาแทรกซึมในพื้นที่ที่รับผิดชอบ
นอกจากนี้ตำรวจพลร่มยังต้องเดินเท้าเข้าสู่ป่ารกทึบเพื่อซุ่มซ่อนตัวตลอดทั้งคืน เพื่อหาข่าวการก่อเหตุ รวมถึงสกัดกั้นกลุ่มก่อความไม่สงบที่จะลักลอบเข้ามาในพื้นที่บริเวณรอยต่อ ระหว่างอำเภอสุขิรินจังหวัดนราธิวาสกับอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลา
ถามว่ากลัวไหม ตำรวจพลร่ม ถูกสร้างมาเพื่อให้สูญเสียครับทุกคน ตระหนัก กับภารกิจตรงนี้ ถ้าตำรวจพลร่มกลัว พี่น้องประชาชนคงอยู่ไม่ได้
ตลอดระยะเวลา 5 ปีของการปฏิบัติการเชิงรุกทำการข่าวและมวลชน สามารถลดความหวาดระแวงของชาวบ้าน และความสูญเสียลงได้ แต่ไม่ได้หมายความว่าความเสี่ยงในการปฏิบัติงานของพวกเขาจะลดน้อยลง เมื่อสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ปิติพร เพามธุรส รายงาน